ทำอย่างไรดีเมื่อลูกน้อยเป็นไข้ตัวร้อน ทำอย่างไรดีล่ะเมื่อน้องเป็นไข้และตัวร้อน สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการทำให้เด็กรู้สึกสบายตัวให้มากที่สุด โดยการสวมเสื้อผ้าบางๆให้กับน้องเพื่อให้ระบายความร้อนออกมาได้อย่างสะดวก ห่มผ้าได้หากน้องรู้สึกว่าหนาวแต่ห้ามคลุมโปงนะครับ หากน้องเป็นไข้สูงเนี่ยการเช็ดตัวให้น้องเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายในขณะที่ยาลดไข้ยังไม่ออกฤทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมากเลยครับ ให้อาหารเหลวแก่น้องมากๆเช่นน้ำนมแม่น้ำหรือน้ำผลไม้เจือจางเพื่อชดเชยการเสียน้ำไปกับเหงื่อในระหว่างที่เป็นไข้ครับ ที่สำคัญเลยนะครับคือให้เด็กได้พักผ่อนอย่างเพียงพอให้อาหารกับน้องได้ตามปกติเลยแต่ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตอาการขาดน้ำโดยเฉพาะในน้องที่มีอาการอาเจียนหรือท้องร่วงนะครับและสังเกตด้วยว่า น้องมีผื่นตามผิวหนังหรือไม่นะครับถ้าน้องยังเป็นไข้ควรให้น้องหยุดอยู่บ้านแจ้งให้กับทางโรงเรียนทราบและคอยดูแลน้องเป็นระยะระยะพร้อมทั้งสังเกตอาการใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับน้องด้วยครับ และหากน้องมีอาการหงุดหงิดรู้สึกไม่สบายตัวรู้สึกปวดตัวและเป็นไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้รับประทานยาแก้ไข้พาราเซตามอลและควรเช็ดตัวให้น้องด้วยนะครับด้วยน้ำธรรมดาในขณะที่ยายังไม่ออกฤทธิ์ มีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับคือการให้ยารับประทานเนี่ย จะมีการดูดซึมยาที่คงที่และดีกว่าการให้ยาทางทวาร ยาน้ำเนี่ยจะช่วยให้เด็กรับประทานยาได้ง่ายกว่า ซึ่งยาน้ำสำหรับเด็กเนี่ยที่มีขายจะมีอยู่สองประเภทสองรูปแบบก็คือยาน้ำเชื่อมและยาน้ำแขวนตะกอน นะครับยาน้ำเชื่อมอาจจะเคยเห็นกันทั่วไปก็คือมีรสชาติหวานๆนะครับยาน้ำแขวนตะกอนคือเราจะต้องเติมน้ำมีการเขย่าก่อนนะครับ วิธีรักษาที่เหมาะที่สุดสำหรับเด็กเนี่ยก็คือการให้รับประทานยาพาราเซตามอลนะครับ และควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาแอสไพรินกับเด็กที่เป็นไข้เพราะมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอาการบวมของสมองได้และภาวะตับอาจถูกทำลาย ควรเลือกรับยาที่อยู่ในขวดที่มีฝาปิดปลอดภัยนะครับป้องกันเด็กเปิดใช้ยาเองโดยที่ผู้ใหญ่ไม่ทันได้สังเกต จะทำให้เด็กได้รับยาเกินขนาดครับ ยาน้ำชนิดแขวนตะกอนดีกว่ายาน้ำเชื่อมอย่างไร ยาน้ำชนิดแขวนตะกอนนั้นจะทำให้เด็กรับประทานยาได้ง่ายขึ้น เนื่องจากยาน้ำชนิดแขวนตะกอนนั้นสามารถปรุงแต่งรสให้ดีขึ้นได้ง่ายกว่าครับ อย่างที่สองเนี่ยสำหรับยาที่ละลายในน้ำได้ไม่ค่อยดีนัก แต่จะสามารถทำเป็นชนิดแขวนตะกอนได้ง่ายกว่ายาชนิดน้ำเชื่อมครับ ตัวยาจะคงสภาพฤทธิ์ของยาได้ดีกว่า เนื่องจากตัวยาเนี่ยไม่ได้ละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำครับ